สมปีมันจักมันแม่นหรือบ่บ่แม่นก็เอาลงไปซื่อ
มื้ออันอ่ามาตอนเรามาอยู่นี่นั้นนั่งกินข้าวกับเจ้าบ่นั่งเฮียงบ่เจ้าบ่นั่งเฮียงนะบ่เป็นอะไร
หลายคน
ๆมานั่งเฮียงแบบเอาเว้าแบบซี้เลยนี่
บ่ตอนนั้นน่ะ ตอนที่เรามาน่ะ คือเราเว้าในคลิปนะเนาะว่ากินข้าวกับบ่นั่งเฮียงแบบนี้เนาะบ่บ่
กินข้าวก็อยากให้เมียเฮียงบ่เลยนะก็อายคนแหละคนหลาย
เจ้ายังอายอยู่บ่
กลางค่ำกลางคืน
เจ้าอยากย้านแหน่คนทบิดเพิ่นสิบ่อยากย้าน
ย่านบ่
บ่น้องแดง
เออ
ต้องให้ผัวเฮ็ดแบบใดเจ้าจั่งสิหายโกรธหายเครียดเลา
ก็บ่อยากให้เราเอาลงคลิปแบบซี้เลยบ่อยากบ่อยากให้เว้าประจานเขาแบบซี้แหล้ว
ต้องให้เลาขอโทษ
ตรงนี้จับมาให้เบิ่งอยุ่มาหน่อย
ด้วยคำใด เจ้าจั่งสิให้อภัยเลาได้
ครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยไจเกินร้อยเพียงเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกะอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องแดงโอ้ลมกันพี่น้องเนาะมีหยังมีหยังก็ให้ FC เบิ่งนี่แหล้วพี่น้องเฮ็ดคลิปลงช่อง YouTube ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยจังได้ก็เบิ่งชมนำกันพี่น้องเนาะ FC พี่น้องเอ้ยอะดูพี่น้อง ไปไปหัวกันโอ้พี่น้องเนาะสวนผักเพิ่นก็งามงามในผักเพิ่นนะพี่น้องผักมีอ่าผักหญ้าผ่าหุ่นเต็มเพียบอยู่พี่เนาะอันนี้ก็คือว่าเป็นของครัวก็ว่าแม่นกระตุกเพื่อนน้องแดงก็ว่าแม่นพี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะเพียงเนาะไปไปโอ้ไปลมกันกับซุเพิ่นเลยพี่น้อง
น้ำบ่
เอ้ยสบายดีเด้อน้องแดง
อืม
อืมโอ้มาคักก็ดีอันนี้ลูกลูกลูกตัวใหญ่เห็นบ่
ลูกลูกตัวหนึ่งนั่นตัวมันเอากินนมมันเด้
อ๋อ
อ่าเป็นอย่างนี้นี่เนาะ
เป็นแต่เพลงแท้ตุ้ยดิอืมน้องแดงผิดหวังกับอ้ายยาพี่น้องเลยเนาะ
ผิดหวังแฮงบ่น้องแดง
ผิดหวังแฮงบ่เออมันอ่า เจ้าเว้าง่ายๆว่ามื้อนั้นน่ะ ตอนแรกน่ะ เจ้าลมกันกับลาวน่ะ เจ้าขอเงินบ่ลมทำบิดนี่เจ้าแชททำบิดนี่เจ้าขอเงินเราบ่หรือว่าเราเอาตัดเอาแต่เป็นช่วงตอนเจ้าเว้ากันแบบมาลงแบบนี้บ่
แม่นเราตัดเอาว่าว่าว่าเราไผน่ะกินเงินกินคำหั้นนะไผสิบ่อยากให้
อืม
เว้าสมติเว้าเราอะ
เงินเจ้าเบิดบ่เงินอ้ายเอามาให้สองล้านมื้อนั้นเบิดแล้ว
ก็อยากเบิดแล้วก็พอได้ซื้ออยู่
อืมยังอยู่เออคำยังเจ้าก็ว่ายังเนาะแต่น้อยเพิ่นเราเข้าใจว่า
ยังอยู่
เงินเจ้าเบิดอ่าเราก็เลยว่าเจ้านี่อยากได้เงินว่าคือใช้ไว้แท้เงินอ่าก็มาให้ท่านพ่ออาทิตย์แบบนี้นะคำยังก็ว่ายังก็บอกเราเลยคุยกันให้มันเข้าใจ
ยังอยู่หักแต่บ่หลายปานใดพอได้ซื้ออยู่
อืม อืม
บ่อยากเบิดแล้ว
ตอนนี้เจ้ากำลังงอกเราบ่งอนเราบ่
มันแหละเราเว้าสมปีมันจักมันแม่นหรือบ่บ่แม่นก็เอาลงไป
ต้อง
มื้ออันอ่ามาตอนเรามาอยู่นี่นั่นนั่งกินข้าวกับเจ้าบ่นั่งเฮียงบ่เจ้าบ่นั่งเฮียงนะบ่เป็นอะไร
ซื่อ
หลายคน
ๆมานั่งเฮียงแบบเราเว้าแบบซี้แหละนี่
บ่ตอนนั้นน่ะ ตอนที่เรามาน่ะ คือเราเว้าในคลิปนะเนาะว่ากินข้าวกับบ่นั่งเฮียงแบบนี้เนาะบ่บ่
กินข้าวก็อยากให้เมียเฮียงหมดเลยนะก็อายคนแหละคนหลาย
เจ้ายังอายอยู่บ่
กลางค่ำกลางคืน
ก็อยากย้านแหน่ตอนทบิดไผสิบ่อยากย้าน
ย้านบ่
บ่น้องแดง
เออ
ต้องให้ผัวเฮ็ดแบบใดเจ้าจั่งสิหายโกรธหายเครียดเลา
ก็บ่อยากให้เราเอาลงคลิปแบบซี้แหละบ่อยากบ่อยากให้เว้าประจานเขาแบบซี้แหล้ว
ต้องให้เลาขอโทษ
ตรงไหนจับมาให้เบิ่งอยู่หมาหน่อย
ด้วยคำใด เจ้าจั่งสิให้อภัยเลาได้
แบบบ่ให้ประจานแบบแบบแบบอันผิดกับกับเมียแล้วบ่อยากให้ YouTube หั้นนะ
บ่อยากให้ YouTube รู้
แม่น
แบบ
บ่อยากให้ชาวโลกรู้ว่าง่าย YouTube รู้มันก็ชาวโลกรู้แล้วแหล้วคนนี้ปล่อยอากาศอากาศ
แม่นแบบ แม่น ประจานตัวเอง
เออ
เจ้าเป็นดี
บ่ง่ายๆว่าอัน
อยากอายคนเลย
คำว่านั่นน่ะก็คุยกันเคลียร์กันเรื่องของครอบครัว
แม่น
เออ
เฮ็ดบ่ถูกเนาะน้องแดงเนาะ
แบบบ่ให้อันนั้นหั้น แม่นไผสิบ่อยากร้ายก็อยากร้ายคือกันแล้ววะ
โอ้น้องแดงเดือดแท้นี่ เจ้าอยากให้ก็เป็นเนาะ
เนี่ยเอาด้วยอันนี้ว่าจะอยากได้มื้อนั้นแม่นบ่
อืมบ่อันนี้หมาแล้ว
ต้องเฮ็ดแบบใดก็เจ้าเจ้าจั่งสิให้อภัยต้องให้เราเฮ็ดแบบใด
จ้ะก็ขอโทษอิหยังหั้นแหละ
โอ้คันเราขอโทษแบบว่าสิบ่เฮ็ดจักเทื่อแล้วสิให้อภัยอยู่บ่
เออ
แม่น
โอ
อืม
แบ้บนี้นี่เอง
<laughs> บ่จ้อยดีใจบ่เอ้าฝากฝากถึงไอ้สุรินยาเลยสคริปต์นี่ถ้าเกิดว่ายังฮักยังแพงเมียอยู่ล่ะหิบพาวด่วนเลย
รีบเลย
มาขอโทษเมียตัวเองถ้ายังฮักกันได้ ถ้าเกิดว่ายังบ่อยากตัดความสัมพันธ์บ่อยากสานต่อแล้วแม่นให้ฮิปเจ้าประจานต่อไปทางนี้ก็สิบ่ให้อภัยเนาะบ่าวจ้อย
แมน แม่นแล้ว
นี่คือ ความรู้สึกของน้องแดงที่แท้จริง พี่น้องเอ้ย
แมน
ต้องนั่นเนาะ
เราก็เปิดเผยความจริงโลดเนาะน้องแดง
โอ้เจ้าก็บ่ได้ต้องการอิหยังมากมายเนาะ
บ่
ขอแต่คำขอโทษแล้วก็ง้อว่าสิบ่เฮ็ดจักเทื่อแล้วแม่นให้อภัย
แม่นแล้วแบบบ่ให้เว้าแบบบ่ให้เว้าแบบในครอบครัวแล้วก็บ่ให้เว้าถึงว่าไผเราอีกหั้นนะ
อ๋อ
เลย
มีหยังก็ให้ล้มแต่เก้ากับเจ้าสองคน
ก็ลมเพิ่นแหน่ลมเราแหน่
อันนี้ล้มกับเจ้าสองคนแล้วผัดเอาไปออกอากาศให้ชาวโลกฮู้บ่ตัวนี้เจ้าอยากหายแฮงเนาะ
แบบขอโทษเพิ่นหั้นนะ แม่น
โอ
เพิ่นสิบ่อ้ยากให้ประจานตัวเอง
แม่นความเบาจ้อย
เรื่องหนึ่งมาก็ คำว่าอันคิดในในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเด้ออันนี้ในความคิดของบ่ Bao Wiang
อืม
สมมุติว่าไอ้ย่านี่ให้กับน้องแดงเนาะแล้วก็อ่ามีเรื่องหยังก็ให้ให้ให้คิดว่าเมียเจ้าของน่ะ เป็นแบบนั้นแบบนี้เนาะ
แม่น
ก็ให้ใจเย็นหั้นนะเพราะว่าฮู้เราไอ้ย่านี่ฮู้ว่าน้องแดงเป็นคนแบบไรแบบไรนี่นะอ่า
เราเราน่าสิเราฮู้หลายโพดเขาวะ
แล้วบัดยังสิเฮ็ดใช้อยู่เนาะเฮ็ดใช้ให้ยังเมียตัวเองเนาะเจ้าบ่แพงเมียเจ้าบ่บ่เวียง
มัน โยกับเมียเฮาแพงได้เมียเนาะ
ฮ้านก็แบบนั้นแหล้วเนาะบ่าวจ้อย
แม่นแล้ว ฮะ ก็หากันแล้ว
อืม
โอ้น้องแดงเราก็บ่ได้โกรธอิหยังมากมายใช่เราเครียดมันแนวเครียดอีหลีซะเนาะน้องแดงอาต่อเจ้ารู้สึกจั่งใดซะที่เห็นคลิปอัน ว่าผัวเจ้านี่สิไปช่วยผู้อื่นแล้วสิเลิกช่วยน้องแดงแล้ว เจ้ารู้
อ้าวเราอยากไปช่วยคนอื่นก็ให้เราเอาไปแล้วนะ
เจ้าร้ายแรงบ่เดี๋ยวนี้ เจ้าคือเว้าแบบนี้
บ่ยอมมาช่วยน้องเองเนาะ
บ่บ่ยอมอีกเราอยากไปช่วยไปก็ให้เราเอาไปช่วยโลด
นี่คือคำงอนของเมียเด้อไอ้เด้ออาญาเด้อถ้าจะเบิ่งให้เข้าใจแน่
แม่นจงเบิ่งดีๆ
อืม
เมียเจ้าของบ่อยากช่วยเนาะ
เจอบ่จอย
เป็นไงได้เมียเจ้าของบ่อยากช่วยโพดโพ
บ่ถามความรู้สึกของน้องแดงเพิ่นว่า อยากช่วยไปก็ไปช่วยโลดคันว่าบ่แพงเจ้าแล้ว แบบนี้บ่ความหมายเจ้าน้องแดง
แม่นแล้ว
อืม
น้องแดงในหัวนะแม่เนาะ
ข้อย ข้อยอันนั้นเห็นรูปเจ้าหอมแก้มเรา เจ้ายังมีใจต่อเราอยู่ได้นี่ เอ้า สมมุติเราโทรมาขอโทษแล้วนะละมาแถบเซโนนี่สิให้เรามาอยู่นำอยู่บ่บัดนี้ฮะ
บ่
บ่ให้มาซ้ำเจ้าสิไปเองเลยบ่ไปอยู่นำลาวอยู่เซโนบ่
บ่เราสิอยู่นี่
เอาบ่ให้เรามาอยู่นี่ เอ้า เจ้ายังเป็นเมียเราอยู่เด้เดี๋ยวนี้
เต้นก็เราไปช่วยคนอื่น
โยเทื่อเราแบ่งช่อยด้วยความฮักแพงซื่อๆก็มีหรือเจ้าเครียดแฮงบ่เราช่วยผู้อื่นน่ะ ถามบ่จอย
เรางงเลยจะถามเราแห้งได้แล้ว
บ่ได้แห้งแล้ว
สัญญาณบ่อยากมีไดตาม
เรามีสัญญาณได้เราตกใจเด้เราเป็นคนตกใจเด้
บ่ บ่แล้วคันว่าไปช่วยผู้อื่นคันว่าเครียดก็ตอบว่าเครียดแล้วได้คันข่อยตอบเครียดคันข่อยเครียดแบบนี้นะแต่ความใจรู้สึกของเฮานี่แหละคันว่าบ่เป็นหยังคะแนนเรามีเงินหลายไปช่วยผู้อื่นแล้วก็แบ่งมาช่วยลูกเมียนำก็บ่เป็นหยังแบบนั้น
ลมแหละเนาะ อืม
แบบว่าคะแนนให้กุ้มเมียนะช่วยผู้อื่นก็
เป็นอะไรกันเนาะ
อ่าก็บ่ว่าหยังอันนี้ช่วยผู้อื่นเมียแล้วจ้ำเกลือนี่ก็ยอมคือกันได้
บ่ไหวคือกันนี่
เนาะน้องแดง
บ่ไหวแบบนี้
ต้องบอกว่าจอย หัวน้องแดง
เนาะ ซอยก็เมียเจ้าของก็ยังบ่อยากซอยบ่ว่าดอกคำบอกว่าสิซอยเมียมันก็
ถาม FC บอกว่าสิขอถาม FC เบิดทุกคนถ้าได้เห็นคลิปนี้เนาะมีความรู้สึกแนวใดมีความคิดเห็นแนวใดที่ผัวน้องแดงนี่ เอาคลิปที่ให้กันกับเมียตัวเองไปลง Facebook แล้วน้องแดงเราบ่พอใจตัวนั้นสิซื้อเดี๋ยวนี้บ่ได้ให้เรื่องอื่นบ่น้องแดงให้เรื่องนั้นโดยเฉพาะ เออ แม่นบ่บ่จอย
แม่เลว
เออแล้วเจ้าสิแก้ไขจังไดต่อน้องแดง
ให้เราแก้เองแล้วเฮาแล้วไปบอกให้เราเอาลง
ให้เราแก้เรื่องเจ้าเครียดนี้ เราก็แก้บ่ตกแล้ว <laughs> เนาะบ่ Bao Wiang
แม่น
เราต้องมา
คุยกันเรามีหยังก็คุยกันเว้า
คันเราโทรมาเจ้าก็รับอยู่ว่าคู่มือนี่
ใจเย็น
เราบ่ได้โทรมาซั่นนะเราบ่ได้เว้า
บ่โทรมาซ้ำ
ซ้ำ
เจ้าได้โทรหาเราอยู่บ่
บ่
เอาแล้วบาดนะ
ๆน้องแดงเดือดเลย
น้องแดงบ่โทรหาซ้ำ
น้องแดงงอก
งอกน้องแดงงอกที่ผัวพูดแบบนี้ เนาะ
อืม
อืมเรา
เจ้าบ่ยอมรถแท็กซี่โทรหาเราบ่ถ้าเกิดว่าเราเลิกเลยเด้อจ้ะน้องแดงเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
เลิกเลยกะก็อย่าแล้วล่ะ
เจ้าสิหาผัวใหม่บ่เว้าให้เราให้โลดนะคันว่าเราบ่ง้อนะ
อืม
น้องแดงเศร้านะเนี่ยสองสองจิตสองใจกำกึ่งกำกึ่งตัดสินใจยังยังบ่ได้ปานใดคิดฮอดแน่
เอาเงินให้เท่าไหร่ก็เพิ่นเว้าว่าอาเจ้ากินเบิดบ่
แม่นเพิ่นเว้าน่ะ
อืมนี่คือความจริงบ่ Bao Wiang
แม่นก็คือในคลิปนั่นแหละเพราะว่าเราก็เว้าออกมาไปซั่นเนาะ
อืม
แล้วเว้าออกในคลิปเลยผัวนางแดงนี่ได้
ปานนั้นติน้องแดง
แม่น
เจ้าบ่ได้ใช้บ่จะกีบเลยบ่เงิน
โอ้
เฮาก็ใช้หั้นแต่เราเอามา เราเอามาให้เฮาเบิด
แล้วสองล้านมื้อนั้นเจ้าก็ใช้บ่เงิน
ใช้
ฮะเฮ็ดได้จังว่าผู้อื่นใช้ถ้าเมียตัวเองใช้ก็ได้
เออ
จัก
เจ้าละให้บ่ อืมคันแน่จริงคันฮักเจ้าจริงคันสมมุติอยากอยู่นำกันนะมาละสร้างเป็นรายชื่อเจ้าเฮ็ดเรือนเฮ็ดคอนโดให้เจ้าเลยเนาะเจ้าสิไปนำบ่คันแบบนั้น
อืมเราบ่ไปเราอยู่
บ่ไปอีก เอาแล้ว
มีแต่เราสิเปิดใจเท่านั้นแหละ
เปิดใจหาผัวใหม่
แม่น
เอาแล้ว
เอาแล้ว
บ่จอยบาดนี้
เอาแล้วน้องแดงโหดแท้
สุรินยา ผัวนางแดงสิบ่ให้บ่บาดนี้เห็นคลิปอันนี้น้องแดงสิหาผัวใหม่แล้ว
คันเราบ่ง้อติคันเราง้อนี่
ต้องให้เราง้อแบบนี้เนาะ
อ่าเว้าในต้นคลิปถ่าย FC เบิ่งบ่บ่ลากคลิปบ่เลื่อนคลิปนี่น้องแดงว่าสิให้อภัยอยู่ถ้ามาขอโทษสิบ่เฮ็ดจักเทื่อ
เออ
เนาะ
อืม
แม่น
แม่นบ่น้องแดงนั่นเด้
<laughs> สัญญาณแบบกลับไปกลับมาได้สัญญาณนั้นน่ะ
สัญญาณบ่ค่อยแฮงติ
อืมเอ้าเนาะพี่น้องมันก็คือเว้าหั้นแหละคือทางน้องแดงเราก็ อ่า เป็นที่ร่วมกันเราก็สิคิดอ่าน้อยใจ ในแบบว่าผัวเอาคลิปเสียงออกมาเปิดเผยแล้วก็
แม่น
นู่นนั่นนี่บัดนี้น้องแดงเลยก็เว้าออกมาอ่าการแบบอาญานี่ยาแล้วเนาะอ่าตามที่ว่าในในคลิป ถ้าว่าน้องแดงนี่บัดน้องแดงนะเรานั่นเป็นอะไรก็ยังงอกอยู่นะ ตามที่ว่าเพียงบางฟังเบิ่งมายัง
แม่นอันนี้ก็ฝากถึงอ้ายสุรินยาอีกครั้งหนึ่งให้เข้าใจเมียตัวเองว่าเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยเข้าใจคันเข้าใจเมียตัวเองแล้วแม่นรู้จักคำเว้าของเราเองว่า ไปแบบใดมาแบบใดเนาะ
แม่น
เราเว้าแนวใดกับย่านะแต่ว่าคันเข้าใจความรู้สึกเนื้อในที่แท้จริงแล้วมันแพงกันผัวเมีย
แม่นแล้ว
นั่นดิบ่จ้อยแล้วยังว่าแม่น
ฮ่าๆยิ้มอยู่แล้วฮะ
เราก็ยังมักอยู่เด้นะ
มักมักแต่ว่าบางคำบางเทื่อบางทีแล้ว
มันก็จะเครียดเนาะ
อืมสุริยาก็ค่อยว่ายังมักอยู่เลยนี่เราล่ะเฮ็ดตะลีเว้าเข้มซื่อๆในคลิปนะแม่นบ่น้องแดงบ่จักน้ำลาวบ่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละให้เข้าใจน้องแดงนำ
เราก็ยังบ่รู้เนาะว่า อ่าสิ่งอ่าในคลิปที่ว่ามีคนอ่าเว้าเรื่องราวของน้องแดงให้ทางตุชิตเราฟังเนาะอ่า
เว้าเรื่อง อ่าน้องแดงเลยเด้นะ
อ่านั่นแหละจังว่าเรื่องน้องแดงแบบเรื่องราวว่าอยู่ในนี่นะ
อ่า
น้องแดงอยู่ในนี่เป็นแบบนี้แบบนี้หั้นนะแต่ว่าเราก็บ่ได้เบิ่งคลิปละเอียด
แม่นอีหลีบ่น้องแดง
เห็นแต่มันเด้งขึ้นมา
หยังเกาะ
ที่ว่าอันคนในบ้านเจ้าอันเว้ากับเจ้ากับอาเจ้าแนวนั้นแนวนี้แล้วแม่นอีหลีบ่
แม่น แม่นก็เพิ่นก็ให้ไปทางใดก็ให้ไปอยู่ เพิ่นก็บ่ได้บังคับ
อ่าเจ้าอันใดเพิ่นให้ไป
แม่น
คือข่อยมาทำอิฐนี่แหล้วมาก็ยังบ่เห็นบ่เห็นเจ้ากินนี่เจ้าไปใช้มา
แม่นเราไปพู้นแหละ ไปลิ้นไปกินตำบักหุ่งอยู่พู้นแหละ
อืม
แม่นไปหาผู้บ่าวบ่
บ่
เอาคือแต่งหน้าขาวแล้วซะเนาะบ่จ้อย
แม่นแล้ว
เฉพาะอยากเปิดใจหาผู้บ่าวแล้วแม่นบ่อยู่เฮือนนี้เห็นได้แล้วยิ้มแล้ว
ไปลิ้น
อันนี้ก็หยอกน้องแดงให้น้องแดงมีรอยยิ้มพี่น้องเอ้ยเอ้ย
ไปคูเมอร์บ่น้องแดง
ไปคุมื้อ
อ๋อตอนแรกก็ไปบ่ตอนแรก
ตอนแลงเราก็นอนแล้ว เราไปแต่กลางวัน
อ๋อ
เจ้าอยู่น้ำผัวเป็นเดือนบ่ฮอดบ่เดือน
ตอนผัวจะมาอยู่
เจ้าเคยผัวเจ้าเคยพาไปเที่ยวในเมืองจักเทื่อ
แต่เราบ่จื้อ จื่อบ่ได้
บ่จื้อซ้ำเอาแล้วบ่จ้อย
จื้อบ่ได้
บ่ได้เคยไปจักเทื่อบ่หรือเคย เจ้าเคยไปเห็นเซโนจักเทื่อซะ
ก็หลายเทื่อเติบหั้นแหละ
แต่ข้าผัวเจ้าอยู่หั่นใด
ตอนอยู่กับผัวได้
อ่า
จัก บ่รู้
เอาแล้วบาดนี้บ่จ้อย
สัญญาณบ่ได้ตอบรับตอนนี้
อืมช่วงอันผัวอยู่นั่นยันยันเราบ่ไปดอกทางเชนูเออสิไปแถวอ่า
หลักสาม
หลักชามนี้มาทางแก่งกอกพี่พอเรามาอยู่โซนนี่เลยเด้
แม่นบ่น้องแดง
เออ ไป
เพราะว่าตะกี้ เพราะว่าช่วงนี้เขาชวนหลายเพิ่นไปตลาดนั้นมันสิอยากไปทางเงิน
มันไกลก่อนเนาะ
ทางพี่ได้มันไกลเชนูนี่เพิ่นบ่ค่อยเข้าไป
อืมชีวิตน้องแดงในถ้าไผฮู้เนื้อในที่แท้จริงแล้วน่าสงสารอีหลีเนาะพ่อแม่ก็ตายแต่ยังน้อย <sighs> เอ้อเนาะน้องแดง แล้ว เรื่องขายนาเด้ยังสิขายอยู่บ่
ก็ขายแหละเราสิมาอยู่พี้เดะ
โอ้โฮรับประกันน่ะขายเนาะ
แม่น บ่มีไผบังคับ
เจ้าจะขายเอง
แม่น ก็ขายเอง
ไผอยากเว้าก็อย่าว่า อาเจ้าหรือว่าผู้นั้นผู้นี้ยั่วขายน่ะบ่แม่นเนาะ
บ่มี เราอยากขายเองเราแม่น
เจ้าอยากขายเอง นี่คือจากปากน้องแดงบ่จ้อย
แม่นแล้ว
ได้ยินชัดเจนแล้ว
ไผห้ามเราบ่ได้
โอ้คันให้เจ้าเมื่ออยู่พุ่นนี่บ่เมื่อแล้วบ่
บ่กลับแล้ว เราอยู่พี้แล้วเดะ เรามีความสุขอยู่พี้แล้ว บ่อยากเมือ
นี่แหละจากปากน้องแดง FC ก็หายข้องใจแล้วเว้าเวียงได้บัดนี้
แม่นแม่น
เพราะว่า FC คอมเมนต์ส่วนมากข้อยเข้าไปอ่านว่าอาหรือน้าบ่าวจั่งซั้นจั่งซี้ยั่วขายแท้จริงแล้วจากปากน้องแดงเลยอันนี้เนาะ
บ่มีไผยั่ว เราอยากขายเองเราแล้วมาซื้ออยู่พี้
อืม
ขายแล้วมาซื้ออีพี่นะบ่บด
แม่น
โอ้ อืมๆๆมาซื้ออยู่พี่คันสมมุติผัวเจ้าอยากอยู่นำเจ้าแล้วแม่นให้มาอยู่นำอยู่พี่บัดนี้เนาะ
อยากมาก็ก็เรื่องของเราเราอยากมาก็มา
อืม
บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะเราดอก
อืม
อ๋อ
เปิดเผยแล้วน้องแดงเปิดเผยแล้ว
นี่แหละความรู้สึกจากใจน้องแดงบ่าวจ้อย
แม่นเราก็ยังหักผัวเราอยู่
ปานนั้นว่าบ่าวจ้อยบังคับจังซั่นจังซี้บ่แม่นบ่บ่าวจ้อย
บังคับเรื่องไหนอยู่นี่นะ
อ๋อ
ว้าย
จ้ะดีใจนำน้องแดงเอ้ยเรา
เรา เรายังคิดฮอดอยู่
มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ได้ ถือว่าจะใหญ่เติบแล้วซั่นน่ะ
จักปีแล้วปีนี้นะ
บ่รู้
เอาแล้วสิบปีบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอด
เจ้ามาอยู่นี่ เจ้าได้โทรเล่นน้ำอ่า เจ้าจะเครือแบบว่าน้าบ่าวลอยนะรู้จักยังจื้อเราได้อยู่บ่
ในนี่บ่ผู้ว่าท่านบ่ค่อยท่านบ่ผู้ว่าค่อยเด้อเราเขียนคอมเมนต์ช่องบ่บอดกับบ่จอย
ไผ
แน่แม่นบ่
เคยก็บ่จัก
อยู่ได้
ฮะ
อยู่ได้
จื้อได้บ่น้าบ่าวลอยหั้นใด
อยู่ได้ เราไปอยู่พู้น
เจ้าโทรเล่นน้ำลายเทื่อคาเราไปนี่
ก็สองสามเทื่อ
โอ้โทรเล่นอยู่เนาะ
เราก็มาอยู่เด้งานวันเกิดน้องแดงเนาะ
แม่น
โอ้ดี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 หักแพงกันไว้
เราก็มาอยู่
น้องแดงเอ้ามีหยังสิคุยคุยแล้วเด้อบ่จ้อยข้อยสิได้จบคลิปลงก่อน มันยืดยาวพอสมควรแล้ว
จบแล้วนี้ข่อยคือยังบ่ได้จบ
เดี๋ยวค่อยเบิดนะถามน้องแดงแล้วอ่า
เอาแล้
นะถือว่าจบคลิปลงซะก่อนบาดนี้น้องแดงก็คือเราเว้าล่ะพี่น้องเอ้ยให้
ว
เราก็
คิดเอา
คิดเอาเองเนาะน้องแดงเนาะใหญ่
ว่าน้องแดงเป็นคนแนวใด
แม่น
แล้วเนาะ
แม่น
หนึ่งมาก็คือทางน้องแดงก็อ่าว่าบ่ฮักก็ฮักเราน่ะ
พี่น้อง
ฮักแต่ว่าอยาก
เพื่อ
อ่ามาเฮ็ดมาหยังอยู่พี่หรือว่า
รับรู้
อ่า
เป็นตัวแทน
มาสร้างมาสาบ่ง่ายๆซะแต่ว่าเมื่อพูดเนี่ย
นี่
เว้าง่ายๆว่าในความคิดของเราน่ะ
เพื่อ รู้
หาเลี้ยงตัวเองบ่ได้
ใจ
คือน้องแดงนี่หาเลี้ยงตัวเองบ่ได้ก็เลยอยู่พี่แหละ
แม่
ที่สนใจเรื่องใด
อ่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินมายังจังซั่นจังซี่แล้วเราก็ตัดสินใจอยู่พี่เนาะ
แม่น มันมีความสุขอยู่ที่นั่นเด้
อืม อืม
แบบเขาเว้าน่ะมันบ่แม่น
อืม อ
บ่
ก็มีความสุขอยู่
ืม
ไปไสเพิ่นก็ให้ไป
อืม
ไปทางใดก็
อืม
อืม
บ่จ้อย
โดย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 ทางน้องแดงมีความสุขหลายอยู่นี่ก็ได้
ถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่งอันนี้ก็ในความคิดของเราเนาะถ้าว่าน้องแดงเราอ่ คิดว่าให้ผัวมาอยู่ลาวนี่สิเป็นไปได้บ่เป็นไปบ่ได้เนาะ
อืมเป็นไปบ่ได้
ว่าเราต้องหาเงินแน่เราอยู่พุ่นเนาะ
แม่นแม่นเราต้องหาเงินใช้เงินจ่าย
เออ ต้องหาเงินเพราะมันเราเฮ็ดเวียกเด้อยู่ต่างประเทศเนาะ
แม่นคันมาอยู่บ้านเราจักสิเฮ็ดหยัง
โอ้ยเราบ่มีแนวเฮ็ดดอกคำอยู่บ้านอยู่ลาวนี่
บ่ได้กินช้ำ
หนึ่งมาอยู่ก็หลายเลยมันบ่บ้านเราบ่มีงานเด้
แม่นหั้นแหละ
ต้องเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น มันแบบน้องแดงเนี่ยต้องมีคนดูแลอ่าถ้าอยู่ผู้เดียวก็บ่รอดอีกถ้าบ่มีคนดูแล
แม่น
ว่าเราก็บ่นั่นปานใดหั้นนะ
เราก็
ร้อยวิวตัวยังได้เป็นแสนหรอก
เราก็พอแต่ส่ำนี้น้องแดงอืม
อยู่ไปเนี่ยเราก็เนาะเราก็ว่าง่ายๆอ่าอยู่แบบนี้หนึ่งมาพื้นไผอิหยังอ่าสะดวกสบายก็สะดวกสบายกว่าอยู่หันอยู่
แม่น
แม่น
อ่าเป็นพื้นเป็นไผมันหยังก็มีเลยมันบัดมันบ่มีนะน้ำในอีกมันหยังก็โอ้ยขาดหลายอย่างจักสิว่าแนวใดพี่น้องก็มีแต่เออบ่ให้เว้าว่าบ่ฮักบ่มักเพิ่นก็เนาะปรับ
แม่น
อืม
ความเข้าใจกันนั่นแหละเฮ็ดแล้วเพิ่นจะเว้าก็เว้าความอยากให้เนาะผัวเมียเว้ามันต้องมีบัตรผิดบัตรบ่ผิดเด้เฮ้ยผัวเมียแน่ตัวยังบ่จักว่าผัวเมีย <laughs> หาก็อยู่นำกันมันยังบ่โดนเด้บ่เข้าใจคำว่าผัวเมีย อืมอืม
จำได้ว่าเราอยู่นำกันจักมื้อฮอดฮอดสิบ
จำจำบ่ได้
จำบ่ได้
อืม